ได้กับข้าวแลงแล้วป้าแก้วก็สิพากลับบ้านเด้บาดนี้พี่น้องค่ะ นี่ละอยู่แต่ในป่าในสวนนี่ละ มื้อๆ หนึ่งกะ กับข้าวก็หามาในสวนนี่ละ บ่ต้องไปหาไกลเนาะพี่น้องเนาะ เอามันง่ายๆ นี่ละ มีหยังก็กินอันนั้นโลด นี่นาเห็ดออกก็สิออกนำต้นตะเคียนนี่เด้พี่น้องค่ะ ป้าแก้วบ่ได้ไปเก็บไกลเด้อเห็ด ป้าแก้วสิให้เบิ่งพี่น้อง เนี่ยออกนำต้นตะเคียนเป็นแถวไปนี่เด้พี่น้องค่ะนี่ บ่ต้องไปหาในป่าในดงยากนี่ ต้นตะเคียน ข้างนี้ก็เป็นต้นตะเคียนพี่น้องคะนี่ เฒ่าแก่เพิ่นเอามาให้ปลูกนำฮิมแดนเนาะค่ะเนาะ นำฮิมทาง บ่แม่นฮิมแดน อันนี้ริมทางไปบ้านเนาะค่ะ แล้วมันตายป้าแก้วเพิ่นก็เอาต้นยางนามาให้ ป้าแก้วก็ปลูกเป็นแถวค่ะพี่น้องคะ ปลูกเป็นแถวไปแบบนี้ เนี่ยหม่องนี้ออกดีดีเห็ดละโงกพี่น้อง ต้นใหญ่แล้วนี่พี่น้องคะ ตะเคียนใหญ่แล้ว ปลูกเป็นแถวไปพู้นฮอดบ้านปู้นพี่น้องคะ ค่ำมาแลงมาเป็ดก็เข้าบ้านคือกันพี่น้อง คนก็เข้าบ้านเป็ดแหน่ไอ้หมี เบิ่งสิตีบักหมีเบิ่งพี่น้องคะ มันออก เดี๋ยวป้าแก้วสิจัดการมันก่อน